ก็วันนี้ผมอยู่ที่ลานรถทองหล่อนะครับผมวันนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ เอ ซี Single Phase หนึ่งจุดห้า แรงนะครับผมอ่าตัวนี้ลูกค้ามีปั๊มอยู่แล้วนะครับ ผมก็นำชุด เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ Single Phase มาติดให้นะครับ นี่ก็เป็นอินเวอร์เตอร์ของเรานะครับผมเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูแผงนะครับ แผงอยู่ด้านบนนะครับผม นี่ผมติดไว้ แปด แผ่นนะครับ เพราะว่าเป็นระบบ เอ ซี เราก็ต้องใช้แผ่นเยอะนิดนึง แต่ว่า ปั๊มเนี่ยประสิทธิภาพสูงนะครับผม เป็นปั๊มแฟรงกิน หนึ่งจุดห้า แรงตัวหนึ่งก็หมื่นกว่าบาทนะครับผม ลูกค้าก็ไม่อยากเปลี่ยนนะครับ เราก็จะนำระบบโซล่าเซลล์เข้ามา ใช้งานตู้นี้เป็นตู้ไฮบริดนะครับ ผสมไฟ ใช้ได้ทั้ง เอ ซี และ ดี ซี ครับผม ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ศูนย์ หก สอง สาม เก้า แปด ห้า แปด เจ็ด เก้า สวัสดีครับผม อ่ะ ให้ดูน้ำอีกทีหนึ่งครับผม